สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยชุมชนของเรา เรื่องสถานที่สำคัญในชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราไปท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ชุมชนของเรา เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่าน โรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะท่องกันได้ไหมคะ แล้วในคำคล้องจองที่เราท่องไปเมื่อกี้ เขากล่าวถึงอะไรบ้างคะ เป็นสถานที่ต่างๆในชุมชนใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า ชุมชนหมายถึงอะไรคะ ชุมชนนะคะก็หมายถึงกลุ่มคนที่มาอยู่รวมกัน บริเวณเดียวกัน มีวิธีการดำเนินชีวิตคล้ายกัน มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน และอยู่ในกฎระเบียบเดียวกันค่ะ สถานที่สำคัญในชุมชน สถานที่แรกนะคะก็คือบ้านนั่นเองค่ะ บ้านนะคะเป็นที่อยู่อาศัยให้ความปลอดภัย และเป็นศูนย์รวมของสมาชิกในครอบครัวทุกคนค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ ก็คือโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนจะต้องไปโรงเรียนนะคะ เพื่อเรียนหนังสือ เด็กๆจะได้รับความรู้ และนอกจากนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เจอเพื่อนๆด้วยค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ ก็คือโรงพยาบาลค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ไม่สบาย เป็นไข้ ตัวร้อน เด็กๆก็จะต้องไปโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้คุณหมอตรวจและรักษาค่ะ สถานที่ต่อมานะคะ ก็คือสถานีตำรวจนั่นเองค่ะ สถานีตำรวจมีไว้ให้ประชาชนทุกคนร้องทุกข์หรือแจ้งความไม่ว่าจะเป็นของหาย คนหาย หรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆค่ะ และนี่ล่ะคะ คือสถานที่อะไรคะ ตลาดใช่ไหมคะ เด็กๆคงเคยไปกับคุณพ่อ คุณแม่กันแล้วใช่ไหมคะ ที่ตลาดนะคะก็จะมีอาหารวางขายมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ เนื้อหมู ขนม เป็นต้นค่ะ และสถานที่ต่อมานะคะ ก็คือ วัดนั่นเองค่ะ วัดนะคะ ถือเป็นสถานที่สำคัญของชาวพุทธ ซึ่งชาวพุทธนั้นจะใช้วัดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการกราบไหว้ขอพร ตักบาตร หรือทำพิธีทางศาสนาต่างๆค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่สำคัญในชุมชนกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ว่าในชุมชนของเรามีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง สถานที่แรกนะคะก็คือบ้านนั่นเองค่ะ สถานที่ต่อมานะคะก็คือโรงเรียนค่ะ ต่อมานะคะก็คือโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ สถานีตำรวจค่ะ ตลาดค่ะ และสถานที่สุดท้ายนะคะก็คือ วัดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆลองกลับไปสังเกตดูนะคะว่าสถานที่ในชุมชนของเด็กๆมีสถานที่สำคัญอะไรบ้าง สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ